เออ
ครับผมสวัสดีครับ มาเบิ่งเคสที่ น้ำมันออกขาเร่งของปั๊มโซล่าของเครื่อง D-MAX เป็นเครื่องมังกร 2500 เทอร์โบนะครับตัวนี้ ครับผมมาถ่ายพี่เจ ครับผมโอริงฝาปั๊มตัวนี้นะครับ มีน็อต4ตัวเนาะครับตัวนี้1 2 3 4นะครับวิธีรื้อครับผม รื้อเปลี่ยนโอริงชุดตัวหนึ่งเนาะครับ นี่ครับผม อาการก็คือ น้ำมันออกขาเร่งตัวนี้ครับผม นี่ครับ น้ำมันออกขาเร่งบ่จำเป็นต้องไปเสีย 3,500 นะครับตัวนี้ เห็นน้ำมันหัวขอบนี่กับโอริงตัวนี้หัวครับ อันนี้บ่เกินพันนะครับตัวนี้ ถ้ารื้อปั๊มเปลี่ยนโอริงชุดก็สิเสียอยู่ประมาณ 3,500 ครับตัวนี้รวมค่าสร้างเนาะครับผม แล้วก็เฮาสามารถให้ช่างเปลี่ยนได้ครับ รื้อ วิธีรื้อก็คือนี่ครับเนาะครับโอริงตัวมันหัวนะครับผม อยู่ตรงนี้ครับผม
หันมาเนี่ย บ่เห็นเออ
นี่ครับ นี่ครับโอริงตัวนี้อยู่นี่เนาะครับ โอริง ขาเร่งเนาะครับตัวนี้น้ำมันสีหัวหลอดตรงนี้ได้ครับนี่ตัวนี้ หลอดไหลอาบลงข้างล่างเนาะครับตัวนี้ครับโอริงฝาบน ก็คือตัวนี้เนาะครับ หัวครับผมตัวนี้ประมาณ200กว่าบาทเมื่อกี้
200
200ซื่อๆครับตัวนี้ แล้วก็รวมค่าสั่ง ประมาณ500เกินนั้นก็ไม่มีปัญหานะครับดีกว่าไปเสียเงิน 3,500 ครับผมแล้วก็โอริง ตัวตั้งรอบปั๊มอีกตัวหนึ่งครับผมแล้วก็เปลี่ยนโอริงตัวหนึ่งนะครับก็จบแล้วครับตัวนี้ นี่นะครับหน้าตาเป็นจังซี่ครับ ครับผมเปลี่ยนโอริงขอบครับผม โอริงขาเร่งครับนี่เป็นขาเร่งนะครับที่น้ำมันไหลย่อยเปียกๆกันแล้วครับ
มันเปียก
เปลี่ยนได้เลยนะครับ
มันเปียกหม้องใดสมชาย
มันเปียกอาบฝานี่ลงเลยครับนี่อาบฝาตรงนี้ลงครับนี่ ฝาตัวนี้สิอาบลงนี้เลยครับไหลลงพื้นครับนี่ครับผม อาบแถวนี้นะครับเห็นบ่เปียกเบิดครับ แสดงว่าโอลิงฝาปั๊มหัว ถ้าอีกอาการหนึ่งเนาะครับถ้าหัวขอบนี่ครับผมนี่ ถ้าหัวขอบนี่ ต้องสีได้รื้อปั๊มนะครับตัวนี้เป็นหัวขอบข้างนี่ต้องเช็คเบิ่งดีๆครับว่าหัวตรงนี้คือหัวตรงนี้ครับ ถ้าหัวตรงนี้ เสียบ่หลายครับแต่ว่าหัวตรงนี้สิเสียประมาณ 3,500 ครับผม บางร้านก็สิบ่รู้เนาะครับว่าสิเอากันจังได
แต่ว่าตรงหันสิเสียแพง
ครับผม สิเสีย 3,500 ถึง 4,000 ครับตัวนี้ ครับผม ครับ
เปลี่ยนโอริงฝาปั๊ม
เปลี่ยนโอริงฝาปั๊มขาเร่งครับผม ที่ประกอบใส่สปริงอ้าว ที่ประกอบใส่สปริงเขาก้อนเนาะครับตัวนี้ในนิดนึงครับผม
เอาอันบ่เห็นสมชาย ไฟเจ้าก็สิบ่เห็นอีกเนาะ
มาทางพี่เจ้า
เออเอื้อยก็ว่าอยู่
ประกอบได้เลย
บอกแต่วิธีประกอบซื่อๆดอก
วิธีประกอบนะครับ ตอนรื้อเราก็ต้อง กดตัวนี้ลงจากฝาตัวนี้ก่อนเนาะครับผมแล้วก็เวลาใส่ต้องใส่สปริงเขาก่อนเนาะครับผมเพราะว่าสปริงมันให้ตัวใส่หัวได้แล้วครับสามารถดึงขึ้นสูงซ้ำนี้ก็ได้เนาะครับ บ่ต้องย่านมันหลุดมันหล่นเนาะครับผม ตัวนี้ วิธีประกอบก็เสียบ เข้าไปในฝาก่อนแล้วมันสิมี mark นะครับตัวนี้สิมี mark เนาะครับ อยู่นี่สิมี mark ตัวหนึง แล้วก็อยู่ฝาสิมี mark นะครับมาเบิ่งเจ นี่ครับฝาก็สิมี mark เวลาใส่ mark ก็ต้องตรง mark ครับผม ตัวนี้ เวลาเอาใส่แต่ว่าตอนใส่เราก็ต้อง mark มุมนี้มานำว่าเรารื้อออกมุมใดเนาะครับเพื่อกลับทางจังซี่เนาะครับกลับใส่กลับขวาครับ เราก็ต้อง mark มุมไว้ว่าใส่เส้นนี้เนาะครับ มันสิมี mark อยู่ฝามันครับอยู่หัวน็อตเนาะครับตัวนี้ อยู่เส้นมันเนาะครับผมวิธีใส่ก็ใส่แล้วก็หมุนตรง mark แล้วก็ใส่ขาเร่งได้เลยนะครับผม
มากตรงมาก
mark ตรง mark ครับผม ขาเร่งเดี๋ยวสิประกอบขาเร่งเบื้องเที่ยวนึงครับมีขาเร่งมีสปริงเนาะครับ อยู่ขาเร่งก็ต้องมี mark เนาะครับตัวนี้นี่ครับผม ขาเร่งก็มี mark คือกันครับตัวนี้ อยู่ฝาบ่เบิ่งก็ได้ครับต้องเบิ่งตรงนี้เนาะครับใส่ mark ตรงขาเร่งเนาะครับ ตรงขาเร่งตัวนี้เนาะครับเส้นตัวนี้กับตรงเส้นตัวนี้เนาะครับ นี่ครับผมโอเคเนาะครับวิธีประกอบบ่ยากครับผม บ่จำเป็นต้องว่าเสีย 3,500 4,000 เนาะครับตัวนี้
เปลี่ยนแค่ฝาปั๊ม
เปลี่ยนแต่ยางโอลิงฝาปั๊ม3ตัวจบครับผม
จ้ะ
รับรองว่าหายแท้ครับบ่มีน้ำมันย่อยน้ำมันหยดครับผม
เดี๋ยวจั่งเบิ่ง
ตอนประกอบแล้วเนาะครับ
ตอน
ครับผม ก่อนใส่เนาะครับ
คับแคบ หามุมให้พี่น้องเบิ่งก็ยากเดะ ติดโคมไฟบัง
ทางแง่เล็กน้อยครับผมนี่
เดี๋ยวเบิ่งยามประกอบแล้วเนาะ
บ่เข้าครับผมตัวนี้ ครับดูสีได้ใส่ฝาเข้าไปแล้วเนาะครับใส่ฝาปั๊มไปแล้วครับน็อต4ตัวเนาะครับขันนี่1 2น็อตหกเหลี่ยม2นะครับ ตัวนี้2บางเที่ยก็สิได้เปลี่ยนตัวฝาน็อต2ตัวนี้นำนะครับสามารถเปลี่ยนโอลิงได้ครับบ่มีหยังถอดได้เลยนะครับตัวนี้โอลิงกลมๆตัวนึงครับอยู่นี่ ฝาข้างปั๊มมันครับผมสามารถถอดได้เลยนะครับตัวนี้
บ่มีมาก
บ่มีมากมีหยังครับตัวนี้ถ้าหัวยศใต้นี่ก็แสดงว่าหัวฝานี่ ครับผมสามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้นำนะครับถ้าเฮาสตาร์ทแล้วหัวอาจจะแรงดันเคลื่อนจากนี้ลงนี้ได้นะครับตัวนี้ โอริงอาจจะแข็งหมดแล้วผมสิได้เปลี่ยนไปนำเลยครับตัวนี้ นะครับ มันก็ใส่มากนะครับมากก็สิบอกไปแล้วครับ นี่ครับ ใส่ไปได้เลยนะครับตัวนี้ประกอบบ่ยากนะครับมีมากอยู่ตรงนี้นะครับ ว่างเข้าไปได้เลย ใส่เขาเฟื่องมันมีเฟื่องนะครับ พอตรงซ้ำไหมครับผม นี่ครับ ครับ ก่อนที่ใส่ตัวนี้ก็ใส่สปริงมันก่อนนะครับ สปริงใส่บ่ยากครับ ครับผม จบนะครับคลิปนี้ สามารถเทสได้แล้วก็ สามารถเบิ่งได้นะครับตัวนี้ว่ามันหัวตรงไหนครับ ถ้าหัวตรงทางตัวนี้ก็คือผมบอกนะครับว่าต้องหา ร้านเช็คปั๊มอย่างเดียวนะครับแต่หัวตรงนี้ก็สามารถให้ร้าน ข้างนอกเฮ็ดได้นะครับถ้าร้านข้างนอกบ่ได้ก็ต้อง ร้านเช็คปั๊มคือเก่าแหละเนาะครับผม
<laughs> สามารถไปร้านเช็คปั๊มได้ค่ะ
งานครับผมร้านเฮ็ดเฉพาะทางนะครับตัวนี้ คันสร้างอยู่ร้านตามร้านเฮ็ดบ่ได้นะครับต้อง เฉพาะทางอย่างเดียวครับผม
ก็คือเช็คปั๊มร้านเช็คปั๊มค่ะ
เช็คปั๊มงานครับเปลี่ยนโอริงให้นะครับผู้เขาชำนาญแน่เนาะครับผม ครับผม
ค่ะฝากพี่น้อง ติดตามไว้เด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ เพื่อมีคลิปใหม่ๆก็สิมาบอกพี่น้องเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ